เดี๋ยวนี้คนนิยมพระเครื่องกันมากไปตามแผงหนังสือจะเห็นนิตยสารพระเครื่องมากมายหลายฉบับผมดูเขาโฆษณาเห็นมีการซื้อขายพระเครื่องกันแพงๆอย่างไม่น่าเชื่อ บางองค์เป็นแสนบางองค์เป็นล้าน หากจะแบ่งพวกเล่นพระเครื่องในบ้านเรา น่าจะมีอยู่ สองสาม ประเภทประเภทแรกเป็นพวกที่นิยมพระเครื่องในพระพุทธคุณเชื่อว่าเป็นของศักดิ์สิทธิ์สามารถคุ้มครองพยันตรายต่างๆอีกพวกหนึ่งเป็นพวกที่สะสมพระเครื่องแบบสะสมของเก่าของโบราณศึกษาพุทธศิลป์ของพระเครื่องหรือเอาไว้โอ้อวดกันว่ามีของเก่าของแพงหายากส่วนอีกพวกหนึ่งเป็นพวกพุทธพาณิชย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนเพื่อเอากำไรอย่างเดียว คนแต่ก่อนเขาเรียกพระเครื่องว่าพระพิมพ์ในสมัยโบราณเชื่อกันว่าเป็นการสืบอายุพระพุทธศาสนาการสร้างพระพิมพ์เล็กๆบรรจุไว้ตามเจดีย์ก็เพื่อพระพุทธศาสนาเสื่อมไปหลังจาก ห้าพัน ปีตามพุทธทำนายแล้วต่อไปหากใครมาพบพระพิมพ์เหล่านี้จะได้รู้ว่าครั้งหนึ่งศาสนาพุทธเคยเจริญรุ่งเรืองอยู่แถบนี้ เดิมนั้นคนไทยเราไม่นิยมห้อยพระพิมพ์เพราะเห็นว่าเป็นของวัดไม่ควรนำเข้าบ้านเวลาไปรบทัพจับศึกก็นิยมห้อยเครื่องรางเช่นตะกรุดพิสมรพยันการห้อยพระเครื่องมาเริ่มปลายปลายรัชกาลที่สี่หรือต้นรัชกาลที่ห้าพระเครื่องที่มีผู้คนนิยมกันมากที่สุดมาตั้งแต่รัชกาลที่ห้าจนปัจจุบันเป็นพระเครื่องเนื้อผงขาวรูปสี่เหลี่ยมชิ้นฟักที่สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์วัดระฆังในราวปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหก เรื่อยมาจนท่านสิ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า ที่ผู้คนเรียกว่าพระสมเด็จ ทุกวันนี้คนจำนวนมากยังคิดว่าการแขวนพระราคาแพงๆแล้วจะคุ้มครองตัวเองให้พ้นอันตรายหรือมีเมตตามหานิยมแต่ว่าแท้ที่จริงแล้วพระท่านสอนว่าพระจะคุ้มครองคนดีมีศีลธรรมเท่านั้นส่วนพวกที่ประพฤติช่อฉนหรือประกอบกรรมชั่วต่างๆนั้นท่านไม่คุ้มครองคนประเภทนี้ท่านถือว่าพระพุทธคุณเป็นโมฆะผมมีเรื่องเกี่ยวกับพระเครื่องจะมาเล่าให้ฟังผมมีญาติผู้ใหญ่คนหนึ่งอยู่ในสวนลึกย่านบางมด ญาติคนนี้ท่านมีศักดิ์เป็นยายเพราะว่าเป็นลูกพี่ลูกน้องกับคุณตาแท้ๆของผมผมเรียกว่ายายเล็ก ตอนผมอายุราวสิบสองปีเวลาโรงเรียนปิดภาคเรียนผมเนี่ยชอบไปนอนค้างที่บ้านสวนของคุณยายเล็กครั้งละหลายๆวัน บางมดเมื่อเกือบสามสิบปีมาแล้วนี่ยังเป็นสวนผลไม้ครึ้มทั้งสวนส้มสวนมะพร้าวบ้านของยายเล็กเป็นบ้านเรือนไทยสมัยก่อนมีนอกชานเล็กๆติดกับคลองห่างจากบ้านคนอื่นๆมากเวลาจะไปไหนมาไหนก็ต้องใช้เรือพาย ความสนุกของเด็กอายุสิบสองที่บ้านสวนในเวลานั้นก็คือการกระโดดท้องร่องหรือลงไปว่ายน้ำในคลองโดยเกาะทุ่นที่ทำจากลูกมะพร้าวติดกันมีเด็กๆรุ่นราวคราวเดียวกันซึ่งเป็นลูกชาวสวนแถบนั้นเป็นเพื่อนเล่นหลายคน พอเบื่อจากการกระโดดท้องร่องหรือเล่นน้ำก็ไปปีนต้นส้มโอกันเล่นอยู่ที่หลังบ้านนู่น บ้านยายเล็กตอนกลางคืนสำหรับเด็กอย่างผมเนี่ยดูน่ากลัวมาก วังเวง เพราะว่าอยู่กลางสวนครึ้ม อยู่ห่างจากบ้านพี่น้องคนอื่น ไฟฟ้าก็ไม่มี ต้องใช้ตะเกียงน้ำมัน ที่บ้านไม่มีลูกหลานคนอื่นๆ เพราะว่ายายเล็กไม่ได้แต่งงาน มีครอบครัวอยู่เป็นโสดจนแก่ ห้องที่ผมนอนอยู่คนละฝั่งกับห้องนอนของยายเล็ก กลางคืนดึกๆ ถ้าผมนอนไม่หลับ จะได้ยินเสียงนกเค้าแมวหรือนกฮูกบนต้นไม้ที่อยู่ใกล้ๆ บางวันไอ้ดำที่อยู่ใต้ถุนตรงกับห้องนอนของผมก็หอนเสียงเบา จนผมนอนคุมโปงเพราะว่ากลัวผี เคยมีคนบอกว่าหมามันหอนเพราะว่ามันเห็นผี วันหนึ่งผมเข้านอนแต่หัวค่ำด้วยความเหนื่อยจากการเล่นน้ำมาทั้งวัน ก่อนเข้านอนยายเล็กบอกว่าวันรุ่งขึ้นตอนเช้าจะพายเรือไปตลาด และอนุญาตให้ผมเนี่ยนั่งไปด้วย ผมเข้านอนไปนานเท่าไหร่ก็ไม่ทราบมารู้สึกตัวอีกทีนึงเพราะรู้สึกเหมือนมีคนมายืนอยู่ข้างมุ้ง ผมเหลือบตาขึ้นมาดูตอนนั้นแม้จะไม่ได้จุดตะเกียงแต่ว่าแสงจันทร์ข้างขึ้นที่ลอดเข้ามาทางช่องลมก็เห็นร่างที่ยืนอยู่ใกล้กันกับมุ้งได้ถนัด คนที่ยืนอยู่ข้างมุ้งเป็นพระ พระแก่ๆหน้าตาใจดีร่างเล็กๆผอมเกร็งผมยังได้กลิ่นหอมจางๆคล้ายกับดอกไม้แห้งจากตัวท่าน ผมไม่ได้ตาฝาดแน่นอนอยู่ห่างแค่เอื้อมมืออย่างนั้นน่าแปลกที่ผมไม่รู้สึกกลัวเลยนิดเดียวกลัวผีเหรอลูกท่านพูดด้วยน้ำเสียงใจดีผมยังไม่ทันพูดอะไรท่านก็พูดต่อว่าเอาพระในตู้นั่นไปคล้องคลอไว้ ท่านชี้ไปที่ตู้ตรงมุมห้องสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันผีทำอะไรเราไม่ได้ พูดเท่านั้นร่างที่ผมเห็นอยู่ก็หายวับไปเฉยๆหายไปเหมือนเราปิดสวิตช์ไฟฟ้าหรือปิดจอคอมพิวเตอร์ ผมตกตะลึงสะดุ้งสุดตัวมารู้อีกทีนึงได้ยินเสียงไก่ขันแว่วมาไกลๆอ๋อที่แท้ผมฝันไปไม่มีพระสงฆ์องค์เจ้าที่ไหนเข้ามาในห้องที่ผมนอนสักหน่อย ประตูที่ผมลงกลอนไว้ตอนก่อนเข้ามุ้งนอนก็ยังปิดสนิทก็เลยนึกขึ้นได้ว่ายายเล็กจะพาไปตลาดน้ำด้วยผมก็ลุกขึ้นเก็บที่นอนเรียบร้อยเปิดหน้าต่างห้องลงไปจัดธุระส่วนตัวที่ห้องน้ำใต้ถุนบ้าน เห็นยายเล็กกำลังวุ่นอยู่กับการขนผลไม้ที่จะนำไปขายที่ตลาดลงเรือผมรีบกลับขึ้นมาในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าตั้งใจว่าจะลงไปช่วยยายเล็กขนของ เหลือบไปทางตู้ที่มุมห้องที่จริงตู้ใบนั้นเนี่ยเป็นตู้เก่าๆธรรมดา ชั้นบนเป็นกระจกตรงขอบไม้เป็นเกลียวเชือกแบบตู้สมัยก่อนผมมาทีไรก็เห็นตู้ใบนี้อยู่มุมห้อง มีหนังสือเก่าๆใส่อยู่เต็มแน่นเคยลองเปิดดูส่วนมากเป็นหนังสือเก่าพวกจักรๆวงๆซึ่งไม่เห็นน่าอ่านสักนิด นึกถึงพระแก่องค์ที่ผมฝันเห็นเมื่อคืนอดเดินไปเปิดดูไม่ได้ไม่เห็นมีอะไรนอกจากหนังสือที่ผมเคยเห็น ตู้ใบนี้มีลิ้นชักเล็กๆอยู่ด้านล่างผมลองดึงลิ้นชักออกมาดูลิ้นชักใบนั้นว่างเปล่า พอผมดันลิ้นชักกลับเข้าที่ได้ยินเสียงดังกริกอยู่ในลิ้นชักเหมือนมีอะไรหล่นมาจากฝาด้านบนของลิ้นชัก ผมดึงลิ้นชักออกมาอีกครั้งคราวนี้เห็นพระเครื่องสามเหลี่ยมเล็กๆวางอยู่กลางพื้นลิ้นชักใบนั้น ผมหยิบพระเครื่ององค์นั้นออกมาดูใกล้ๆพระองค์นั้นเลี่ยมด้วยกรอบเงินเปิดหน้า เนื้อเป็นดินเผาสีแดงองค์พระเลือนรางจนแทบจะมองไม่เห็นผมขนลุกซู่นึกถึงพระที่เห็นในความฝันเมื่อคืน นี่ถ้าเป็นเรื่องบังเอิญก็นับว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดอย่างไม่น่าที่จะเป็นไปได้ เสียงยายเล็กตะโกนเรียกมาจากข้างล่างพัดเอ้ยทำอะไรอยู่ละลูกมัวทำอะไรอยู่เดี๋ยวตลาดวายซะก่อนมามามา ผมเอาพระในมือใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อแล้วก็วิ่งตื้อลงไปข้างล่างยายเล็กนั่งคอยอยู่ท้ายเรือแล้ว ในเรือมาดเล็กๆลำนั้นมีส้มเขียวหวานใบพลูและก็ผลไม้อื่นๆอยู่ในกระจาดหลายใบตรงกลางลำ ยายเล็กมักจะเอาของในสวนไปขายพวกชาวบ้านที่มาตลาดทางเรือขากลับก็ซื้อกับข้าวเช่นพวกหมูสดเนื้อสด เนื้อไก่กลับบ้าน พอผมนั่งลงตรงเรือแกก็เบนหัวเรือพายออกไปตามคลอง พระของใครก็ไม่รู้อะยายผมเจอในลิ้นชักตู้ดำในห้องนอนน่ะ ผมถามพร้อมกับล้วงกระเป๋าหยิบพระยื่นไปให้ดูยายเล็กโน้มตัวลงมาจากท้ายเรือที่กำลังพายอยู่ดูพระองค์นั้นแวบหนึ่ง ยายก็ไม่รู้เหมือนกันไปอยู่ในตู้นั้นได้ยังไง งั้นผมขอนะเออเอออยากได้ก็เอาไปเถอะยายให้แปลกดีตู้นั่นก็มีอยู่ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วยายเปิดดูตั้งหลายหนทำไมไม่เคยเห็นแขวนพระแล้วก็ต้องสวดมนต์ก่อนนอนทุกวันนะ ยายเล็กไม่เคยขัดใจผมตามเคยวันนั้นยายเล็กซื้อสร้อยเงินจากร้านค้าริมคลองที่ตลาดน้ำให้ผมหนึ่งเส้นผมจึงแขวนพระไว้กับสายสร้อยห้อยคอมาตั้งแต่วันนั้น ก่อนนอนวันนั้นยายเล็กสอนให้ผมอาราธนาพระก่อนจะใส่สร้อยต้องนึกถึงคุณพระก่อนแล้วก็ว่าพุทธังอาราธนังธัมมังอาราธนังสังฆังอาราธนัง ผมคล้องสายสร้อยพระเส้นนั้นเรื่อยมาจนเข้ามหาวิทยาลัย มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นหลายครั้ง ครั้งหนึ่งผมกับเพื่อนๆนักศึกษาหลายคนไปพักกันที่บ้านรับรองที่เขื่อนภูมิพลจังหวัดตากซึ่งเขาจัดให้เป็นหลังๆ ห้องที่ผมนอนนั้นอยู่กัน สามสี่ คน วันที่จะกลับเพื่อนๆเขาขนกระเป๋าเตรียมตัวขึ้นรถกันหมดผมเป็นคนสุดท้ายซึ่งจะต้องล็อกห้องพักพอเก็บของเสร็จผมก็ล็อกประตูเดินหิ้วกระเป๋ากำลังจะเอากุญแจไปคืนพนักงาน ซึ่งอยู่ที่สำนักงานด้านหน้า พัด พัด ผมได้ยินเสียงคนตะโกนเรียกอยู่ในห้องนึกในใจว่าเจ้าเพื่อนผมที่พักด้วยกันคงไปเข้าห้องน้ำที่อยู่ในห้องพักแล้วก็ออกมาไม่ได้เพราะว่าผมล็อกประตู ผมรีบไขกุญแจเข้าห้องไปแล้วก็ต้องแปลกใจเพราะไม่มีใครอยู่ในห้องแม้แต่คนเดียวประตูห้องน้ำก็เปิดกว้างอยู่นี่ผมคงหูฟั่นเฟือนได้ยินเสียงเรียกไปเอง แต่ว่าพอกำลังจะหันหลังออกจากห้องก็เหลือบไปเห็นสร้อยพระที่ผมถอดออกตอนนอนวางอยู่บนโต๊ะเล็กๆตรงหัวเตียงผมหยิบสร้อยพระขึ้นมาอาราธนาคล้องคอนึกในใจว่าถ้าไม่มีเสียงคนมาตะโกนเรียกก็คงลืมสายสร้อยกับพระไว้ที่นั่นแน่ที่หาคำตอบไม่ได้ก็คือเสียงที่ผมได้ยินนั้นเป็นเสียงของใคร อีกหลายปีต่อมาผมจบการศึกษาแล้วมาทำงานเป็นพนักงานขายของบริษัทปูนซีเมนต์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งผมต้องตระเวนเยี่ยมลูกค้าตามร้านค้าต่างจังหวัดแถบภาคเหนือวันหนึ่งผมไปพักที่โรงแรมที่จังหวัดเชียงรายเช้าขึ้นกำลังเตรียมตัวไปที่จังหวัดเชียงใหม่ซื้อตั๋วรถทัวร์โดยสารเสร็จก็ขึ้นไปนั่งพอรถเริ่มออกเดินทางผมก็เอามือจับที่หน้าอกตัวเองใจหายวาบเลยที่ไม่มีสายสร้อยเส้นนั้นอยู่ในคอนี่คงลืมไว้ที่โรงแรมเป็นแน่ นึกตำหนิตัวเองว่าไม่น่าลืมถึงขนาดนี้ ผมลุกจากที่นั่งเดินไปบอกคนขับให้หยุดรถบอกเขาว่าลืมของสำคัญไว้สรุปก็คือผมต้องซื้อตั๋วใบใหม่เพื่อไปรถอีกเที่ยวหนึ่งซึ่งผมไม่มีทางเลือกอย่างอื่น นึกสมน้ำหน้าสำหรับความขี้หลงขี้ลืมของตัวเอง ลงจากรถได้ก็เรียกสามล้อกลับไปที่โรงแรมบอกกับพนักงานตรงหน้าเคาน์เตอร์ว่าผมลืมของไว้ในห้องขอกุญแจเขาช่วยไขห้องให้ด้วยเขาบอกว่าพนักงานทำความสะอาดกำลังอยู่บนห้องให้ผมขึ้นไปดูได้ พอขึ้นไปถึงห้องผมเห็นพนักงานทำความสะอาดกำลังเปลี่ยนผ้าปูที่นอนถามเขาว่าเห็นสายสร้อยเงินที่คล้องพระอยู่ใต้หมอนหรือไม่เพราะผมจำได้แม่นว่าเอาวางไว้ใต้หมอนยายทำความสะอาดบอกว่าไม่เห็นมีสายสร้อยที่ว่า ขณะที่กำลังคุยกันผมรู้สึกเหมือนมีอะไรขยุกขยิกอยู่ที่พุงก็เลยเอื้อมมือคลำดูสายสร้อย สร้อยที่ห้อยพระองค์นั้นหลุดจากคอผมตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่ทราบได้ลงมากองเป็นกระจุกอยู่ด้านในของเสื้อเหนือเข็มขัดผมแกะกระดุมเสื้อหยิบสายสร้อยมาพิจารณาพบว่าห่วงเล็กๆที่คล้องกับตะขอตรงกลางสายสร้อยหลุดออกมาจากตะขอที่เกี่ยวอยู่ส่วนพระองค์เล็กๆนั้นยังคงติดอยู่ตรงกลางของสายสร้อยอย่างเดิมผมคล้องตะขอไว้อย่างเดิมเอามือบีบแน่นไม่ให้หลุดอีกแล้วรีบลงมาข้างล่างนั่งสามล้อกลับมาที่สถานีรถโดยสารซื้อตั๋วรถซึ่งออกจากที่นั่นอีกครึ่งชั่วโมงต่อมา อีกชั่วโมงกว่าๆรถมาถึงที่เป็นภูเขาคดเคี้ยวรถโดยสารต้องหยุดอยู่กับที่นานพักใหญ่ต่อมาก็ค่อยๆเคลื่อนตัวขยับไปข้างหน้าได้อย่างช้าๆผมสังเกตเห็นว่ารถข้างหน้าติดกันเป็นแถวยาวเหยียดซึ่งผิดปกติสำหรับถนนระหว่างจังหวัดแบบนี้ พอรถค่อยๆเคลื่อนมาถึงโค้งผมมองออกไปหน้าต่าง เห็นคนมุงอะไรกันแน่นไปหมดข้างทางมีรถจอดอยู่หลายคันและปิดการจราจรเหลือเส้นทางเดียวทำให้รถที่ปกติสามารถสวนไปมาได้ต้องคอยหลีกกันไปมาทีละคันระหว่างที่รถแล่นช้าๆผ่านจุดที่ผู้คนมุงดูผมก็เข้าใจสาเหตุที่รถราติดกันเป็นขบวนในวันนั้นเกิดอุบัติเหตุรถแหกโค้งตกเขากำลังมีการลำเลียงคนเจ็บขึ้นมาจากข้างล่าง พอมองลงไปก็ตกใจตรงริมห้วยเบื้องล่างหลายสิบเมตรมีรถทัวร์โดยสารคันที่นั่งมาตอนเช้าพลิกเอาล้อชี้ฟ้าอยู่ รถคันนั้นแน่ๆจะเป็นคันอื่นไปไม่ได้ผมจำสีน้ำเงินตัดกับสีขาวตรงด้านข้างรถกับรูปวาดโคบาลขี่ม้าสีฉูดฉาดตรงประตูหน้าตามแบบฉบับของพวกรถทัวร์ตามจังหวัด กระจกด้านข้างของรถคันนั้นแตกเกือบหมดด้านหน้ารถมีรอยพังยับเยินข้างๆรถมีร่าง หกถึงเจ็ด ร่างห่อด้วยผ้าขาวนอนเรียงรายกันเป็นแถวคนเจ็บบางคนกำลังถูกหามออกมาจากรถผู้หญิงที่นั่งติดกับผมอุทานออกมาเบาๆคำหนึ่งเบือนหน้าหนีด้วยความหวาดเสียวผมสะท้านวูบขึ้นมาอีกครั้งนี่นี่ถ้าผมนั่งรถคันนั้นมาด้วยป่านนี้คงเป็นคนหนึ่งในพวกที่นอนเรียงกันอยู่ข้างรถหรือหนึ่งในจำนวนที่ถูกหามไปส่งโรงพยาบาล ผมแกะกระดุมเสื้อล้วงมือเข้าไปดึงสายสร้อยออกมาเอาพระเครื่ององค์เล็กองค์นั้นไว้ระหว่างมือที่พนมในขณะที่สายสร้อยยังคล้องคออยู่นึกขอบคุณคุณพระคุณเจ้าที่คุ้มครองรักษารู้สึกตัวชาเส้นขนทุกเส้นในตัวลุกชันใครจะว่าผมงมงายคร่ำครึอย่างไรก็ช่างเถิดผมเชื่อว่าผมรอดมาได้เพราะพุทธานุภาพของพระเครื่ององค์เล็กๆองค์นั้นแท้ๆ